มิ สวัสดีครับ วันนี้พี่ภูมิจะไปไหนครับ
ไปทะเล
ไปทะเล ใครรออยู่ที่ทะเลครับ
ดู
พี่พอสกับพ่อกิ่งกับแม่ปานะครับ เดี๋ยวเราจะไปทะเลกันนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงหาดสอแล้วนะคะทุกคน อยู่ในบริเวณพื้นที่ของค่ายทหารนะคะ
คืออะไร
อ๋อ แล้วตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ
โอนทนทน คืออะไรครับ
ตอนนี้เราถึงชายหาดแล้วนะคะ เราอยู่ที่หาดสอนะคะ พี่ภูมิทักทายเพื่อนๆหน่อย นุ่มไหม ตอนนี้เด็กๆก็นั่งเล่นทรายอยู่นะคะ น้องพีทรายนุ่มไหม นี่ครับ พี่พอสเดินทางมาหาจากอุดรเลยนะ เดินทางมาไกลจากอุดรเลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ปล่อยให้เด็กๆเล่นทรายกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเด็กๆลงน้ำเดี๋ยวแม่จะอัปเดตให้ดูนะคะ
น้องภูมิถ่ายอยู่
น้องยังกลัวอยู่
แม่
อ่า ตอนนี้ภูมิก็ลงมาแล้วนะ
แม่เล่นได้ไหมอ่ะ
จะเล่นเลยเหรอ
เล่นเลย
<laughs>
เล่นเลยอ่ะ
ได้เลย
ดู
ยู โอ้โห มาแล้วมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
ไอ้รองเท้าหนู
ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปถอด เพราะว่าทางที่เราเดินมานะครับ เพื่อนๆมันเป็นหินนะครับ ก็เลยต้องใส่รองเท้าลงมา <laughs> อ้าวพี่อ้วนเปียกแล้วสาดเลย <laughs>
เราจะขนไปนี่ รอรอรอโอ๊ย มาตรงนี้ เฮ้ย จะคนนี้
โอ้โห
เฮ้ยขึ้นแล้ว
ว้าวไปแล้ว
แม่ แม่ตรงนั้นไม่มีหิน
ครับมีปลาอ่านั่นแหละเล่นตรงนั้นแหละ
ไม่มีหิน เอ้ยไม่ไม่เอ้ย
ไม่มีหิน
เอ้ย เฮ้ย
โอ้โห แย่แล้วครับทุกคนตอนนี้พี่ภูมิโดนทรายกลบแล้วครับ อ่าบอกความรู้สึกเลยครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ภูมิ
นะ
หนาวเพราะว่าทรายมันเย็นนะครับตอนนี้ไม่มีแดดเลย
เร็วเร็ว
น้องพีช่วยพี่ภูมิแล้ว
ยังไหวอยู่
ยังไหวอยู่
คนหนูตัวหนัก
ยังไหวอยู่
แป๊บนึงนะ
ตาดา ตาดา
ผมยัง ยัง
ตา
พอเพลงฟัง ยังไหวอยู่ พ่อครับเดี๋ยวนี้ เอ้ย ผมแล้ว
อ่าลูกได้เปล่า
ไม่ได้
ทุ่มลุกได้เปล่า
ได้อยู่
ระวังเข้าตาระวังเข้าตาเบาๆพี่พอด
ลุกเลย
โอ้โห ด้วยพลังของเจ้าหมู อ่าไม่ต้องปัดนะเดี๋ยวแม่พาลงไปล้าง
ข้ามมันเร็ว ช่วยด้วยค่ะพี่ มาตรงภูมิ มาตรงภูมิแล้วเนี่ย จับแน่นๆเจ๊ ขึ้นสลับ ไหน ไม่ใช่
พี่พอดกางเกงกินตูด
มาตรง อัมบักวิ่งมาแล้ว ทางนั้นมา วันนี้เลย โอ้ไม่มาอยู่ตรงนี้ อ้าว โอ้โห คลื่นเต่าทะเล คลื่นเต่าทะเลตรงมา ไปฉี่ก่อนนะ ฉี่
น้องพีชอบไหม น้องพีชอบไหม ชอบ
นั่นมาคนบ้าที่
ว้าว
สมน้ำหนัก สมน้ำหนักอุ้ยสลามสมน้ำหนักคนบ้าที่เจ็ด
เดี๋ยวใส่หัวกันนะโดนฟาดเลยนะทีนี้นะ
อ่าสบาย
เดี๋ยวตอนนี้ปล่อยให้เด็กๆเล่นน้ำกันไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye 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 น้องพี bye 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 พี่ภูมิ bye bye ครับ
แบบนี้ดีกว่า นี่ มามามา
สำหรับคลิป
ไม่พี่ดูเลย
เที่ยวทะเลของเราวันนี้ก็
เฮ้ย
จบลงเพียงเท่านี้นะครับ
อะไรคะ
ตอนนี้กำลังเดินทางกลับนะคร
ดูนี่คัรับดู
บ
น้องนั่งกับหนูเลย น้องนั่งกับหนูเลย
นั่งหน้ากันสามคนเลย
แม่นั่งอยู่คนเดียว อุ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ
โอ้ย